อ่ะ ซุบซิบให้หยิบมาเล่านะครับวันนี้นะครับ ไปแบบเร็วๆไวๆนะครับ ซอยมาหลายข่าวด้วยกัน เริ่มเลยนะครับกับการที่ BBL นะครับ ในที่สุดเปลี่ยนแปลงสักทีเย้กับการที่เซ็น Element เข้าสู่ทีมโค้ชนะครับ เท่ากับว่าตำแหน่งของ BBL ตอนนี้จะมีโค้ช Epic และก็ Element เป็น Assistant Coach นะครับ Element เนี่ยคือก็รู้จักมาประมาณนึงนะครับ ถ้าถามผมเป็นการส่วนตัวเนี่ยครับ มีหลักฐานอยู่ปั๊มปามนะฮะค่อนข้างที่จะเป็นโค้ชพเนจรอยู่นะครับ แต่จะรับงานแถบละแวก อี เอ็ม อี เอ ฝั่งตะวันตกนะครับ ตอนนี้มาจบกับตุรกีเนาะก็ขอให้โชคดีครับ BBL ตอนนี้มีคนมาช่วยแล้วเท่ากับว่า อี เอ็ม อี เอ ตอนนี้นะครับ ถ้ากลับไปเล่นในส่วนของ stage หนึ่ง stage สอง อะไรพวกนี้ จะไม่มีทีมไหนใน อี เอ็ม อี เอ ที่มีทีมงานน้อยกว่า สอง คนแล้วนะครับพูดง่ายๆก็คือโค้ชเนี่ยไม่ได้นั่งคิดอะไรต่างๆอยู่คนเดียวแล้วนะครับ มีผู้ช่วยหมด นี่คือความสำคัญของการแข่งระดับ tier หนึ่งครับ คือการที่ต้องเพิ่มทีมงานหลังบ้านมาช่วยการช่วยงานกันนะ Heretics ต่อไปเนาะข่าวต่อไปสำหรับทีม Heretics นะครับ ทีม Heretics อ่ะสำหรับสถานการณ์ของ Heretics เนาะที่ผมจะพูดถึงคือง่ายๆสั้นๆครับ คือหลังจากเนี้ยในช่วงตั้งแต่ Master Madrid แล้วก็ stage หนึ่งอาจจะไปถึง stage สองนะครับ แต่โดยรวมคือ stage หนึ่งแหละ ทีม Heretics จะใช้วิธีในการหมุนเวียนผู้เล่นหลักๆ จะเป็นอยู่ สาม คน ก็คือเริ่มจาก Master Madrid นะครับ เราจะเห็นแล้วว่าวูดเนี่ยไม่ได้มาเล่น เนื่องจากว่าติดปัญหาในเรื่องของอายุยังไม่ถึงนะครับ ก็เลยจะใช้งานปฏิเทคแทนนะครับ ในตำแหน่งของ Flex มินิบูก็จะเป็นในส่วนของ Duelist นะครับ แล้วต่อมาปฏิเทคถ้าสมมติจบทัวร์มาดริดจะเป็นยังไงต่อ ก็ยังเล่นต่อครับ เนื่องจากว่ามินิบูเนี่ยยังต้องเรียนอยู่นะครับ เพราะงั้นแล้วเนี่ยมินิบูก็จะมาบ้างไม่มาบ้างนะครับ ใน split หนึ่งนะครับ เท่ากับว่าสถานการณ์จะเป็นแบบนี้ครับ มองเป็นเรื่องน่ารักน่ารักนะครับ แต่อีกจุดหนึ่งก็น่าเป็นห่วง Heretics อยู่เหมือนกันนะครับสำหรับการที่ในเรื่องของ roster เนี่ยอาจจะมีความไม่มั่นคงอยู่นิดหน่อยที่ต้องเปลี่ยนคนเข้าเปลี่ยนคนออกในแบบนี้ครับ ก็ต้องมาดูกันว่าผลงานของ Heretics ตั้งแต่ในส่วนของ Master Madrid จะต่อเนื่องแค่ไหนใน stage หนึ่งพอต้องเล่นแบบที่เล่นยาวๆแล้ว และ Heretics เนี่ยอยู่ในกลุ่มไหนเอ่ยอยู่ในกลุ่มที่เป็นกลุ่มโอเมก้าเท่ากับว่าต้องเล่น ห้า เกมเจอคาไมคอฟฟานาติกไวทาลิตี้ลิควิดแล้วก็ BBL เนาะของแข็งหลายทีมครับ โดยเฉพาะ สี่ ทีมแรกนี้ เป็นจุดหนึ่งที่พิสูจน์ในเรื่องของ roster Heretics ว่าจะมี potential ไปได้ไกลแค่ไหน พอต้องเล่นใน season จริงๆนะครับ กับการที่ต้องเปลี่ยน line-up บ่อยๆนะ มาที่ข่าวต่อไปครับ นักแข่ง valorant ที่ถูก drop ไปสำรองและกลับมาไวที่สุด จะใช้เวลากันเท่าไหร่คำตอบก็คือ หนึ่ง วันนั่นเองครับสำหรับกั๊กอดีตนักแข่งของเอฟครูนะครับ เมื่อวานนี้เขาถูก drop ไปเป็นตัวสำรองโดย Winthrop University ทีมในระดับ Challenger NA นะครับ คือทีมนี้ แต่พ้นวันแค่แป๊บเดียวนะครับ หลังจากนั้น โอ้เขากลับมาแล้วนะครับเขากลับมาแล้วนะนี่ครับ สิบสาม มีนาคมตีสามเวลาบ้านเรา หลังจากนั้นหกโมงเช้านะครับ บวกลบกัน ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมง เขากลับมาแล้วครับ มาไวไปไวที่สุดใน valorant สำหรับปีนี้นะครับหนึ่งวันถ้ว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 นนะกัก โอ้ สุดยอดจริงๆ ต่อมานะครับ เรามาดูกันแบบที่เปลี่ยน mood กันบ้างเนาะ ทีมไหน อายุน้อยสุด ทีมไหน เป็นทีมโคตรจะ boomer ที่สุดใน Masters Madrid ผลปรากฏว่าไม่น่าเชื่อครับ Sentinels อายุเฉลี่ย ยี่สิบสามจุดสี่ ปี คำถามคือนี่แก่สุดแล้วเหรอครับ เพราะว่าคนที่นั่งทำคลิปอยู่ ตอนนี้อายุกำลังจะ ยี่สิบแปด ปีนะครับ แล้วคุณดูทีมที่เด็กที่สุดสิครับ มีแม็กนัมที่ถ่วงอายุให้นิดนึง แต่เนี่ย ยี่สิบจุดสอง ปี ฟันพัดฟีนิกซ์ ยี่สิบจุดสี่ ปี เอ็ดเวิร์ดเกมมิ่ง ยี่สิบจุดหก ปี ลาว ยี่สิบจุดหก ปี ลาวขนาดมีสลักที่อายุ ยี่สิบห้า บวก คุณคิดดูเอาแล้วกัน ทีมในระดับ tier หนึ่งทุกวันนี้ อายุค่าเฉลี่ยค่อนข้างที่จะน้อยจนน่ากลัวมากครับ และทำให้เราเห็นได้เลยว่า อนาคตของการแข่งวาโลตอนนี้ค่อนข้างที่จะน่าจับตามองไปอย่างยิ่งจากการที่talent ใหม่ๆเข้ามาแล้วแบบอู้ค่อนข้างที่จะขึ้นไปในการแข่งระดับสูงค่อนข้างที่จะไวอยู่นะครับ อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจอยู่เนาะ อ่ะกลับมาที่เรื่องของตลาดซื้อขายการโยกย้ายตัวบ้าง เนปอดีต flex ของบรีชที่ปีที่แล้วเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทีมขึ้น Ascension มาเล่นใน tier หนึ่งได้ ตอนนี้เขาประกาศหาทีมนะครับ เท่ากับว่ามีโอกาสที่เราจะได้เห็นเขากลับมาแข่งเหมือนกันเนาะสำหรับเนปในปีนี้นะครับ เนื่องจากว่าจุยซี่เนี่ยก็แข่งไปประมาณหนึ่งแล้วในส่วนของดิสไกเนาะในส่วนของโซนมาเลสิงคโปร์นะฮะ ทีนี้ผมเปิดให้ดูในส่วนของ tier สอง NA ไปแล้ว มีทีมหนึ่งครับที่ตอนนี้ยังไม่มีโลโก้ และเร็วๆนี้เขากำลังจะมีแบ็กดี ข่าวล่าสุดบอกมาว่า roster ของทีมทีมนี้ที่ว่ากันว่าประกอบไปด้วย สอง แคนาดา จี เอ็ม ดี โฮสและก็ประกอบไปด้วย สอง อเมริกา ซิมอโปโต และเซเว่นนะครับ โดยมีเฟดอดีต analyst ของ FaZe Clan เมื่อปีที่แล้วนะครับ จะมาเป็นโค้ชให้ชุดนี้ ซึ่งทีมนี้จะถูก take โดย TSM เข้าไปเป็นหนึ่งในทีมที่จะเป็นทีมระดับจ่ายเงินเดือนสำหรับ tier ทูนะครับ แล้วอาจจะ well fund พอสมควรที่จะช่วยนักแข่งในระดับ tier ทูให้มีรายได้ในเรื่องของการแข่งขันเนาะอ่ะมองเป็นจุดหนึ่งก็ดีไปครับ แต่จุดหนึ่งเร็วๆนี้ผมจะลงให้ดูเบื้องหลังของที่มาของ TSM line up นี้ว่ามีดราม่ามากน้อยแค่ไหนนะฮะอ่ะต่อมาเลยนะครับ กลับมาดูที่ tier หนึ่งกันบ้างสำหรับครูหรือ เค อาร์ ยู นะครับ มีประกาศด่วนเข้ามานะครับ คือโมติต้าหรือ เอ็ม ที เอ นะครับ ปัจจุบันเป็นตำแหน่ง flex และก็ duelist ของครูนะครับ ที่ตอนนี้เหมือนจะมีข่าวว่าเขาเนี่ยมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับ บาดเจ็บในระดับที่เป็นแบบ physical หรือว่าบาดเจ็บทางร่างกายนะครับทำให้อาจจะเล่นไม่ไหวนะครับ อ่ะ ลองกดแปลแบบลวกๆคร่าวๆนะครับ suffer an injury last week นะครับ ตอนนี้คือต้องพักไปก่อนนะครับ และสำหรับซีซั่นนี้เนี่ยเราจะร่วมหัวจมท้ายเป็นกับผู้เล่นคนที่ หก นะครับ ซึ่งตอนเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นใครนะครับ และหลังจากนี้เราจะมีในเรื่องของอัปเดตของ เอฟ ที เอ แล้วก็มาตัดสินใจว่าจะเอาไงต่อ พูดง่ายๆคือจะไปกับผู้เล่นคนที่ หก แบบสุดทาง หรือจะไปในระดับที่จะเอา เอ็ม ที เอ กลับมา ถ้าสมมุติว่าพักแล้วแบบ เอ้ย มึงได้แล้วประมาณหนึ่งกลับมาเล่น ข่าวลือของผู้เล่นคนที่ หก นะครับ ข่าวลือลือลือที่ไม่ใช่ตะลือตกบ้าน มันจะเป็นผู้ชายคนนี้นะครับครับ ไฟมันร้อน ไฟมันร้อน ไฟมันอันตรายนะครับ รายนี้ฮีทแต่มีเคสเน็ตในทีมแล้ว ครูตอนนี้ตำแหน่ง close เล่นครอบคลุมในส่วนของอีนี้และก็เซนนะครับ ตำแหน่งค่อนข้างเดียเฟล็กอยู่ เมลเซอร์ สโมก ไอ จี แอล เคสนิตจองดูเอลิสชาย เล่นเซนติเนลสลับเฟกเหมือนกัน เพราะงั้นแล้วมีโอกาสที่ฮีทเนี่ยมาแล้วอาจจะไม่ได้เล่น duelist นะครับ เขาอาจจะโยกไปเป็นในส่วนของตำแหน่ง Sentinel ซึ่งก็เป็นตำแหน่งหนึ่งที่ผู้เล่นที่ develop มาจาก duelist เนี่ยสามารถที่จะทำได้ดี เนื่องจากว่าเป็นตำแหน่งที่ต้องใช้ในเรื่องของการ trade ตัวผู้เล่นสูง trade ตัวในที่นี้หมายถึงแบบยิงสู้กันเนาะ เพราะงั้นแล้วถ้าฮีทเข้ามาก็จะเป็นแบบ six player และก่อนหน้าเนี้ยลาวไม่ได้มีในส่วนของ six player ที่แปลกตาไปจากผู้เล่นคนอื่นๆ ที่เป็นในส่วนของลาแตมนะครับ เพราะว่ามีบราซิลมาก่อนอยู่แล้ว ทั้งอาเซตี้และก็แซนนะแซนมาไวไปไวหน่อย ส่วนอาเซตี้ก็อยู่มาพอประมาณอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยครับอยู่เต็มสัญญาปีหนึ่งเลยทีเดียว อ๋อ ก็ต้องดูครับว่าฮีทถ้ากลับมาเล่นในระดับ tier หนึ่งแต่ตำแหน่งเปลี่ยนไปนะ ฟอร์มเขาจะเป็นยังไงนะครับ Shot Up อ่ะทำไมเอาข่าว Shot Up มาให้ดูแวบๆ เพราะในตอนนี้นะครับ มีสล็อตในส่วนของ Challenger NA ที่ถ้าพูดตามตรงคือก็ยังว่างอยู่หลายทีมนะครับ ยังว่างอยู่หลายทีม โดยเฉพาะกับการที่สลับ sixth man อย่าลืมนะครับว่าตอนเนี้ยในส่วนของ tier ทูเนี่ยค่อนข้างที่จะมีตัวสำรองเข้าออกเยอะ แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะโดน tier หนึ่งโฉบไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ กับการที่ Shot Up อยู่ดีๆได้ในเรื่องของ contract เสร็จแล้วจ้าอะไรแบบนี้ มีความเป็นไปได้ที่ หนึ่ง เขาอาจจะสอดแทรกเข้าไปใน tier ทู แล้วจะมีนักแข่งพวกนี้หลุดขึ้นไปใน tier หนึ่งหรือโยกย้ายทีมแทนหรือ สอง หรือว่าเขาจะเป็นตัวละครลับใน tier หนึ่งอันนี้ก็ต้องมาดูกันนะครับอ่ะพูดถึง tier หนึ่งเนาะปีที่แล้วก็อยู่ใน tier หนึ่งนะครับสำหรับ JoxJo JoxJo ตอนนี้กลับมาอยู่ในส่วนของระดับ Challenger ญี่ปุ่นนะครับ เป็นหนึ่งในภูมิภาคที่แกค่อนข้างที่จะคุ้นมือเป็นอย่างดีในช่วง Northemption เนาะ Riddle ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นสังกัดญี่ปุ่นที่รวมเอาพวกอดีตดาวรุ่งของเซต้าไว้เยอะครับ กระทั่งโค้ชด้วยนะ แล้วก็รวมไปถึงหนึ่งในดาวดับที่รอวันกลับมาแจ้งอย่างโซดัม ก็อยู่ Riddle ด้วยนะครับ ล่าสุดได้ JoxJo ไปเสริมนะครับ เท่ากับว่าตอนนี้ Riddle จะมีผู้เล่นที่เป็นในส่วนของผู้เล่นเซต้าเก่าถึง สาม คนนะครับ และก็มีโซดัม และก็จะมีในส่วนของ JoxJo ซึ่ง JoxJo เนี่ยเด่นในเรื่องของการสั่งแผนอยู่ พร้อมกันนี้ Riddle ก็มีในส่วนของ Analyze เข้ามาด้วยนะครับ ทั้งนี้ Riddle เนี่ยไม่ได้อยู่ใน Challenger สำหรับ stage หนึ่งนะครับ หรือ Split หนึ่ง เพราะงั้นแล้วน่าจะคัดเลือกขึ้นมาจากโซน Relegation ครับ แต่ตามตรงคือในส่วนของญี่ปุ่นเนี่ย ในส่วนของญี่ปุ่นเนี่ยครับ มิตรรักแฟนคนดูทุกท่านคือ Split สอง Advanced Stage เนี่ย คือจะเป็นจุดที่ทีมใน Challenger จะมีโอกาสเลื่อนชั้นตกชั้นสำหรับญี่ปุ่นนะครับ เพราะงั้นแล้ว Split สอง จะเห็นหน้าเดิมแน่นอน สี่ ทีมนะครับ เนี่ยครับ ดูว่าตอนนี้ใครเป็น top four ของโซนญี่ปุ่นเนาะก็จะประกอบไปด้วย Northemption เซนโกคุ เฟนเนล แล้วก็ Reject นะครับ สี่ ทีมนี้ Split สอง จะยังเห็นอยู่แน่นอน ส่วน Riddle จะขึ้นมาใน Split สอง ได้หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องมาตามดูกันนะครับอ่ะและอย่าลืมนะครับสำหรับซุบซิบให้หยิบมาเล่าเนาะมีโอกาสก็จะมาบ้างไม่มาบ้างตามข่าวที่มีนะครับ และสำหรับ Movement ใน tier หนึ่งว่าจะมีใครเข้าจะมีใครออกตามซอกตามประตูอะไรแบบนี้ มีโอกาสก็จะกลับมาคุยอีกครั้งหนึ่งเพราะงั้นแล้วสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ